สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะเดี๋ยวมาดูปลานะคะย่าพาไปช้อนปลามา ไปตึกสะดุ้งมาบู้มีแต่ปลาขาวอย่างกับแม่นี่
ปลาคุลาม
ปลาโคล่ามลาบนะแม่เนาะ ลาบเปียนะแม่เนาะลาบแล้วก็ขั่ว โอ้ <laughs> ป้าออนก็จะพาย่านะคะกลับแล้วนะคะ
นะครับมือ
โอ้ไปไปไป
โอ้เก่ง วัด จะว่านั่ง เป็นโมน
บอ
น้องไป
อ๋อ ถึงแล้วถึงบ้านแล้ว
นี่นะคะป้าออนก็ไปหาเห็ดมานะคะก็เห็ดขมนะคะเห็ดผึ้งขม เดี๋ยวป้าออนก็จะล้างแล้วก็จะต้มต้มไว้นะคะ
เอ้มันไปมันก็ไปนี่โลดนะ
เห็ดผึ้งขมพ่อแม่พี่น้องไปเลาะ ไปเลาะ ไปส่งยาผ้ากะ ไปเลาะหาเห็ด ไปส่งยาผ้าสอน ยกย่อมือนี่ ป้าออนก็ไปเลาะเห็ดขม ก็ได้ประมาณนี้พ่อแม่พี่น้อง แต่ป้าออนก็สิต้ม สิต้มไว้ ย่าบอกว่าบ่ให้ใส่น้ำหลายว่าซั่น ก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวป้าออนพาคุณ เอฟ ซี มาดูนะคะปลาย่าพา
เนาะคือว่า
เดี๋ยวพาไปดูปลานะคะ
แรงมามันก็มาเขาเหอะเห็น
นี่นะคะปลาย่าพา ปลาขาว เบ๊ะรถไผมาเหรอ อ๋อรถร้านเจ้าได้นั่น รถไอ้มืดโอ้ยบ่แม่นรถไอ้โน ไปเบิ่งดู
บ่ ได้อยู่บ่ โอ้ยโทรบ่รับเนาะ ไปทางใด ทางหน้าใช่นี่
รถบ่าวนุนะคะมา
โทรกับบ่รับเบิ่งทางแฟนเขาเจ้าโอ้เต็มทางอะไรอยู่ ก็มาบ่
เขาก็มา
เอานี่มาฝากนี่
มานี่
เอาหยัง
ไปเบิ่งดูล่ะเพิ่นเอาหยังมาฝาก เกือบก็บ่ใส่โอ้ยแม่ใหญ่นี่จะเป็นฟ้าวแห้งหลายได้เห็น ได้ยินเสียงรถหลานมาจอดละฟ้าวเกือบก็บ่ใส่
เรื่องเหลือ เบิ่งรู้ยัง
ป๊าดได้ของฝากเยอะแยะเลย
ถือก่อนไหมมันจะรู้นี่นี่
อย่าบอก อย่าบอกนะว่ามีแต่เห็ดน่ะนะ
อยู่นี่อยู่ตลาดอันนี้เพิ่นว่าคันเบื่อกินกับแกงไปวัดเพิ่นว่านะ
อ่า โอ
ซอยอันนั้น
้
ได้ก็ได้
ละโง่กับเฮ็ดเพราะอะไร
เออ
มันจอดซื้ออยู่นี่นะอยู่
แล้ว กันเด้
โอ
ทางพังโคนนี่
้
กูน่ะกินน้ำไผ่
อันนี้พามันไปสกลนี่
เห็ดเห็ดนะคะคุณ
ก็
อามาเห็นอยู่ข้างทางกันเลย
เอฟซี เห็ดมาอีกแล้ว
บ่พอนะว่ามันถึงอยู่บ่
อืมได้กินหรือบ่เฮ็ดเพาะปีนี้
เออได้กินอยู่แม่นซื้อมาให้กินอยู่สองเทื่อ ไปหาบ่
จานละร้อย
โอ
ได้เ
มั้งเรา
้
นาะ
จานละร้อย
อันละแม่นซื้อมาให้กินเจละโล
โอ้พ่อซื้ออยู่จานละร้อยนั่น
อันนี้
มันบ่จานแล้วนี่มันก็ มันถุงละสองจานสามจานมันบ่
บ่
ไม่ใช่นะสี่ห้าจานผลมั้ง
อ๋อ อ๋อ
สาธุสาธ
นี่ก็เฮ็ดผมเขาเจ้าแถมให้
ุ
อืม
อันนี้
พอดีละแกงไปวัดแล้วล่ะแม่
เฮ็ดผมเขาเจ้าแถมให้
แกงแกงไปวัดละแม่
อืม
เออ
นี่ละโง่
ได้บุญได้กุศลน้ำกัน
จานละร้อยนี่นะ จานมัน สิบดอกนี่ละมั้ง
อืม
อืม
<laughs>
ไปหาก็บ่เห็นยากก็ได้
ไปแกงให้
เออ
ซื้อกินตัวเออตาบ่ดี
ที่บ่เห็นไปหา อืม
ไปเก็บยามไหนไปยากเถื่อนี่ได้กินน้ำหลวงหลานนี่แหละน้ำหลวง
ได้ อืมแล้วเพิ่นเอา
อืม
เจ้า
มาตอนเพิ่นเอาเบิดแล้วบ่
ยัง
บ่อ๋อยังอะไรอยู่
อาจจะถุงไว้
อืมกินบ่เบิด
เออ
อืม
ยายอัดได้จักถุงอ่ะ เมื่อคืนสองถุงก็แสดงว่าแหม่มแกงไปแล้วถุงหนึงก็ยังยังถุงหนึงหั่นล่ะ
สอง กันน่ะ
แหม่มแกงเมื่อเช้านี่พักกันสดว่าสั่น
โอ้ยให้พอนี่ไปเห็นไปหาบ่ได้อีหลีบ่เห็น
เออ
ยอมรับ
ไปน้ำเพิ่นนะเพิ่นสิพาไปหาอยู่บ้านกกอกกินผู้ไหวอยู่บ่
บ่ โอ้ยจ้ะ
กินผู้น้ำเพิ่นไหวอยู่บ่
ไปได้ เจ็บเอวขนาดเลย
มันบ่ขึ้นมาที่ป่าเพิ่นได้โทรหาอยู่เพิ่นว่าโอ๊ยเจ้าไปตึกสะดุ้งอยู่บ่ว่าเพิ่นละลงไปหาโทรหาก็บ่รับโทรไปอีกเบอร์หนึงผู้
โอ้ยโทรศัพท์ก็บ่ได้ คัดใส่ถุงเนาะ
ติดเบอร์ลุงอ้วนผู้
เออ
เบอร์เจ้าน่ะก็ได้ไปอยู่พุ่น
มื้อนี่ มื้อนี่เพิ่นไปตึกสะดุ้งเพิ่นลืมเอาปูนไป
ได้หลายบ่
เพิ่นลืมเอาปูนไปหมากบ่ได้เคี่ยว
ในวังโลนี่ล่ะ
ปลาขาวหน่อย
ไปเจ๊หลายปลากุลามนี่ล่ะ
บ่ถูกเขาเจ้า
ปลาให้ปลาหน้าปลาหอย
บ่ได้ลงโหนดครับว่ะ
อืมน้ำโนดบ่ทันมี
มึงบ่มาบ่โอ้อยู่ดังมันแวงเกมล่ะน้ำมาแดงอยู่คืน
บ่ มันก็ เที่ยลงมาเรื่อยๆ
ลงมาบ่ฮอดเนาะ
อืม
ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนบ่าวโนะก็กลับแล้ว
กูบอกว่าอย่าลากมันเอามาแต่หมอนหอนไปเลย
นี่นะคะเห็ดนี่นะคะเห็ด นี่นะคะ เห็ดเดี๋ยวปอนก็จะจัดล้างนะคะล้างต้ม
นี่ค่ะ
แล้วก็เผื่อย่า อยากจะแกงเนาะแกงไปวัดเนาะโอ้เห็ดละโงกนะคะดอกใหญ่มากเลย นี่นะคะโอ้โห เบลเลอร์บลาเลยเบ๊ะบ้างเนี่ยคนอ่ะดอกเห็ด
ตัวเอวไปนอนคนนี้เจ็บเอวบาน
นี่นะคะโอ้โห
เออมันกลัว
พลึกพลือเลย
เอาใส่ตู้ไว้
ปอนก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ดูค่ะ ตาสะออนดอกเห็ด
โอ้ย
ฝากเป็นกำลังใจ ให้นะคะ ให้ ช่องปู่ผ่องย่าภานะคะ แล้วก็ช่องป้าออนนะคะ หลากหลายช่องนะคะ ที่อยู่เคียงข้างนะคะ ลุงพลป้าแต๋นนะคะ โอ้ อันนี้ก็เห็ดละโงก โอ้ยสะอ่อนเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ดอกงามๆ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ เป็นตาอยากอายแท้ของเฮาดอกแล้วของเจ้าดอกขาว